โกมิน เมื่อคืนนอนฝันว่าฟันหัก
อ้าว
ข้างเดียว
ข้างหนึ่ง ล่าง
บนล่างก็เหมือนมันฝันไป
เออ แล้ว ฝันนี่หมายถึงยังไงดี
นี่
<coughs> มี
ญาติน้องจะตายหรือยังไง
ไม่มั้ง
จะเจ็บป่วยหรือยังไงก็ไม่รู้
เออแล้วฝันแบบนี้มันจะมีจริงไหม เชื่อว่ามันจริงไหม
ก็สองทีแล้วโอ้ตายไปคนหนึ่งแล้ว
เหรอ
ติงพ่อมันก็ตาย
โอ้
หรือเบียก็ตายฝันว่าฟันหักมันหมดปาก
อืม อืม
ในฝันนี่ฝันข้างเดียว ข้างเดียวจะมีลาภหรือจะอะไรคนไหนหลายคนนั้นก็คุยเก่ง แก้ขาแก้ขายเก่ง
แล้วเฉิ่มนอนไหนเนี่ย เดี๋ยวหน้าฝนทำไง <coughs> นอนบนหอเหรอ
ข้างล่าง ร้านทองอ่ะ
ฮะ ร้านทอง
ร้านทองอ่ะร้านทองตรงร้านทองใหญ่ๆอ่ะ
เออ เออเออเออ
ร้านทองเล็กอ่ะ ติดกับร้านทองอ่ะรู้จักไหมร้านทองอ่ะ
อ่ะ อ่าแล้วงี้ แล้วงี้ถ้าฝนตก
ร้านทองมันก็มีทองไว้เยอะๆน่ะไปเลยไปปล้นเลย
อ๋อ โอ้
เดี๋ยวก็ได้ติดคุกไปไวหน่อย
อ้าว
<laughs> กล้องไปมอง
อะไรเออ
ร้านทอง เดี๋ยวติดคุกไปไวหน่อยใส่กุญแจโรงพักไป
แล้วก็ใช้อะไรอ่ะ ก็เขาให้เฉิ่มนอนเฝ้าอยู่อะกลางคืนน่ะ ใช่ไหมล่ะ
เข้าตรงนั้น
แล้วฝนตกทำไง มีที่หลบเนาะ ใช่ป่ะ
หลังค่อยมีแล้วกูแย่ มันก็หายาก
หายากเลย แล้วเฉิ่มได้วันกี่บาทล่ะ เนี่ยมีพระทองคำด้วยเฉิมอ่ะ
ไม่ใช่ทองคำ
ไม่ใช่เหรอ
หรือบวบ
อืม เป็นอะไรนะ
หรือบวบ
อ๋อ
ทองคำก็เหมือนกับผสมทองเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ วันนี้ยังไม่รู้จะร้อนแค่ไหนเลยนะ กลางวันน่ะ สวัสดีครับ
ตีเหล็กเนี่ยตีหักเนี่ยหัก
อืม เหนื่อยกันเลย